Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he
ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ เราจะมาทำสไลม์กันด้วย
เราจะมากันด้วยครับ
Elmer
เอลเมอร์ครับ
Glitter Blue
พิซบูครับ
เราจะมาผสมอันนี้ใส่เทใส่ลงไปก่อนนะคะ
ครับ
ทำยังไงครับ บีบเหรอ
ใช่ครับ
สไลม์ลงไปเลยตอนนี้มัน
ครับ
อึ๊บ
บีบเลยครับ เฮ้ย
ช่วยแม่บีบได้ไหมครับ
น่าจะได้
โอ้โหช่วยกันใหญ่เลยทีนี้ ออกมายัง มีมันคือสีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
วู้
ครับ
กำลังบีบอยู่นั่นเอง ขั้นต่อไป เสีย มือ
20 บาทเดี๋ยวก่อนครับ
ยังไม่เทล
Elmer Glitter อะไร
เอมเมอร์คิตเตอร์พิงนั่นเอง
Glitter Pink นั่นเอง เปิดแล้วเทลงไปเลยครับ
ครับ ผม เอา จะยวงกันทำไม
ใช้เขย่าด้วยครับมันอยู่ท้ายๆลูก
โดนใช้เลย
โอ้ย แล้วจะลากไปทำไมครับ ห่วง glitter มันอยู่ข้างล่าง
ดูมือ โอ้ มาตีมือ มาตีมือเตีย มาตีมือเตียด้วยอาจารย์ย่ามาแบบนั้นนะมันก็ตีมือเตีย
ไม่ใช่ glitter มันอยู่ข้างล่างครับ เบาเสียง
ที่สอง ข้อคน ต่อไปสีม่วงครับผม ต้องรอก่อนนะคะอีกนานค่ะ เบาๆมากๆ เอาเลยครับ
ก่อนนะ ผมขยับนะ glitter มันจะอยู่ใต้
โดนใช้เลย
glitter มันจะอยู่ใต้
ล่างสุด อาจารย์ เอาไป
Purple
อาจารย์ นี่คือ purple
Elmer Glitter
Elmer Purple Glitter ครับ
อาเฮอาจับ Elmer Glitter อะไร
Elmer Glitter Purple
อ่ะเปิด
เดี๋ยวฉันทำเพลงไม่ต้องทำจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
อาเฮง หน่อย หยิบลงไปเลย glitter
ไม่ใช่
อ่ะทำเองงั้นนะอ่ะ
ต่อไปใช้
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่แซะ โอ้ยเดี๋ยวมันก็
เฮ้ยใบยวงสีฟ้าแล้วเนี่ย สียวงสีฟ้าทำไมเฮ้ย
เหมือนหมดเลย ยังไม่หมด
หาดีเลย พบคุณกันหรือยังตื่นเต้น
ยัง เถือไว้อย่างนี้ก่อนครับ
ทำไมต้องเคาะ
แม่จะเอา อันนี้มันไหลแล้ว
สีฟ้าครับ ผิดจุดจากนั้นเลย
แม่จะออกแล้ว นี่อย่าใครสะบัด
เดี๋ยวมันเละ จีว่า
โอ้ย
หมดยังเนี่ย เร็วๆแม่ต้องล้างมือก่อนด้วยใช้ล้างมือมาแล้ว
มาเฮงมา เดี๋ยวครับ
เฮ้ยมันเหมือนพับวงเลย
พร้อมกันแล้วยังครับ แล้วก็หาส่วนผสมของไอ้นั่นนะครับ
ว้าว
ส่วนผสมอีกขวดนึงนะครับ
โอ้
ขวดนึงเหรอ
ขวดที่ใช้ถือว่าต้องเจาะอะครับ
ให้ไม่เห็นว่ามันยาวขนาดไหน
นี่เนี่ย
ดูมันต้องขั้น
อ๋ออ๋อ
แม่มัน ใช่มั้ง
ขั้นตอน
เฮ้
ขั้นตอนสอง
นี่คืออะไรน่ะนิน กับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้องใส่หมดไหมไม่ไอเนี่ยต้องใส่
ถ้ามันแตกบอก
อันนี้ใส่ไปครึ่งหนึ่ง
ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนอ่ะ เตรียมเจาะ เสนอโฆษณาก่อน
ครึ่งหนึ่งก่อนมั้ง
อันนี้คือ
ไม่ ขี
Magic Liquid ครับ
นี่ไง
เราจะใส่ผสมเข้าไปประมาณ ครึ่งหนึ่งนะ แต่ทำไมเปิดไม่ได้
วิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit.
เอ๊ะ โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยเยอะเกินเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเฮงแม่ไม่ได้จะเทหมดครับ
ทำไม มันเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่ได้เทหมด
มี glitter ด้วย อ่ะพอ เสร็จแล้วเอาไม้คน
นะคน
คนทุกสีให้เข้ากันเลยโอเค
ไหนคนนี่ไง
คนไงอ่ะ ครับ ไม่ผ่านก็คนไป ให้มันเป็น rainbow rainbow
เฮ้ไม่ชอบเรนโบว์เดี๋ยวเรนโบว์หมดอ่ะ
ว้า ว
ว้าว มารีติ๊บ
นะ
ฮะ
ให้
วิ่งวับวิ่งวับ
วิ่งวับมาก กระดาษอยู่ไหน
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคาน ข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
โอ้
ได้ยัง
ไม่ใจ
จนกว่ามันจะไม่ติดมือเห็นมันพูดนะ
โอ้
ไม่ติดแล้วเนี่ย
สีเขาทำงี้ครับ สีม่วง
ไม่ นี่ดิ
ไก่ม่วง
จนกว่าจะมันจะไม่ติดมือ
เหมือนกันแม่ดูดิอยู่ผู้ภาพ
เออ
ยังจะ
เนี่ย
ครับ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 
คนอีกไหม
แม่ แม่ดูแม่ดู
ยัง
ครับ
เนี่ยอันเลยอ่ะ
เหมือนยังไงครับ
ไม่ใช่คนละแบบ แต่ทำไมมันเหมือนแบบนี้เลยล่ะครับ
ว้าว ไม่เหมือนกันเลย
แบบสีครับ
ครับผม
คล้ายๆสีเหลืองครับ
บ้าเอ้ย
แล้วไงครับ
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือน
มันจะสวยกว่าแบบนี้ครับ
แม่ อะแม่
สูงขึ้นนะ อาจจะเล่นได้แล้วก็ได้
เดี๋ยว
อืม
น่าจะยังไม่เย็นมั้งคะว่า
เราใช้ยังติดอยู่ครับ
เพราะว่ายังไม่กลายเป็นยุค
ติดอยู่ นิ้ว
ต้องล้างมือด้วยนะ ทุกคนต้องล้างมือด้วย
นะยังติดเลย ติดมือข้างบนนี้เลยเหรอ
ล้างมือด้วยแม่ เนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าจับเรนโบ
สีดำ
ว์ นี่ โอ้โห ทุกคนก็ไปล้างมือด้วยนะ กดยายด้วย
กดไลค์
ตามกดยายด้วยนะ
โอ้โห ไหนมาพูดสิ
Subscribe และกด
กระดิ่ง
ด้วยนะ กดติดตามกดกระดิ่งช่องของเราใน
กดติดตาม
Family
ต้องคืนแปะคืนแปะคืนมันจะออกไป ต้องแปะคืนไปแล้วมันจะออกคืนดูดไป เนี่ยเห็นไหม
โอ้ ติด ติดติด
ครับผม
เอ้า เอ้า
โอ้ ฝั่งนี้นี่
คุณแม่เป็นไงบ้างครับ
ทุกคนต้องล้างมือด้วย
เฮงเป็นไงบ้างครับ
อันนี้ใช่ไม่ใช่ใช่ต้องแปะลงไปอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมันก็ดูดกลับไป
ต้องล้างมือด้วยเดี๋ยวไม่ชนจะโปะ เอ้า
ยิงต้องวางลงไปครับ สนุกไหมครับ
สนุก
ฉันหนูอ่ะ
สนุกอ่ะ
สนุกไหมครับ
ยิงอย่าสะบัดสิลูก
เนี่ย
ยิงต้องแปะลงไปคืนเขาครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ